ก็ สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ เริ่มจอดรถถ่ายแล้วค่ะ เป็นหมีแพนด้าตัวเดิม มารายงานตัวครับ ก็วันนี้หมีแพนด้าไม่ใช่ วันนี้ปูเองก็ มีเรื่องจะมาคุยด้วย เรื่องอะไรดีนะ นี่ตอนนี้ปูมาเรียนค่ะวันนี้ เมื่อคืนนอนตี 3ตื่น7 โมงเช้าแล้วก็ไปตื่นเสร็จก็ไปเขียนบรรยายไดอารี่ไว้ใน เฟซบุ๊ก ดังไปไหมได้ยินเสียงปูไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะกดลดเสียงก่อน
มาหลายปีถามใครที่มีวิธีเพื่อเราจะพบใครสักคนที่เป็นเหมือนเรา
ตรงนี้แน่ๆเลย โอเค ก็เป็นมีแพนด้าเห็นไหมมีวงสองดันสีดำรอบตาด้วย ก็อย่างที่บอกเมื่อคืนนอนตี 3ตอนนี้ก็เลยโทรมมาก แล้ววันนี้ปูก็มีเพื่อนมาแนะนำให้รู้จักด้วย นี่เป็นตุ๊กตาตัวแรก
นี่เพื่อนปู
กุกกี้ กุกกี้สวัสดีสิลูก
สวัสดีครับ
เป็นตุ๊กตาตัวแรกที่ปูซื้อเอง อะไรนะกุกกี้ว่าอะไรนะลูกอ๋อให้ถอดแว่น กุกกี้จะใส่เหรอใส่ได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวลองดู จมูกอยู่ไหนลูก กี้ใส่แว่นเหรอ กี้ใส่แว่น อะไรนะ แว่นไม่พอดีแว่นไม่พอดีจริงๆกุกกี้ออกอยู่กับลูก ก็มากับกุกกี้ค่ะนี่กุกกี้ น่ารักไหมป้ายราคายังอยู่เลยเดี๋ยวนะป้ายราคาหรือป้ายอะไร ป้ายยังอยู่ทุกอย่าง เป็นตุ๊กตาตัวแรกที่ปูซื้อให้ตัวเองเนื่องในโอกาสอะไรเหรอ เนื่องในโอกาสอยากได้ ไม่มีคนซื้อให้ มีทั้งดอกไม้ซื้อให้ตัวเองมีทั้งตุ๊กตาซื้อให้ตัวเอง ปูชอบนะกุกกี้อ่ะหอมมากๆเลยนะเขาเป็นตุ๊กตาที่มีกลิ่น หอมจริงๆปูชอบพาเขาไปไหนบนรถ แต่ก็กลัวเขาเปื้อนจะใส่ถุงไว้ตลอด คือ ปูชอบอะไรกลมๆอ่ะ เวลากอดแล้วอุ่นดี ก็ ตอนนี้ก็ตาชอบเป็นหมีแพนด้านะคะหมีแพนด้ากับกุกกี้กุกกี้เป็นตัวอะไรลูก กุกกี้เป็นตัวอะไร วันนี้ก็มาในสภาพโสดเหมือนเดิมค่ะมาเรียนด้วย เพลงก็บอกแล้วเนาะว่า เพลงก็บอกแล้วเนาะว่าแบบตามหาเนื้อคู่อยู่ กว่าจะเจอ คนที่ฝัน คนที่มาเติมให้ใจของฉันมันเต็มสักที มาเติมให้ใจของกุ๊กกี้กับปูเติมสักทีนะคะ อยู่บนรถกับกุ๊กกี้2คนทุกวันเลย กุ๊กกี้ ปกติไม่ค่อยออกมาหรอกกลัวเขาเปื้อน กุ๊กกี้ต้องหอม ซื้อมานานหรือยังหรอ ซื้อมากี่เดือนแล้วกุ๊กกี้อยู่ด้วยกันมาขนาดไหน2 เดือนค่ะ เห็นเขาอย่างเงี้ย ถึงเขาจะอ้วนกลมอย่างเงี้ย เขาก็มีข้อดีอยู่เยอะนะ ถึงแม้เขาเป็นตุ๊กตา เพราะอย่างน้อยอ่ะ เขาอ่ะ ก็ทำให้ปูหายเหงา ไม่ต้องไปมากกว่านั้นหรอก ถึงแม้แขนเขาจะสั้น ขาเขาจะสั้น ตัวเขาจะกลม แต่ข้อดีเขาเพียบเลยนะ หอม น่ากอด น่ากอดที่สุด แล้วก็ ทุกครั้งที่ปูเหงาอ่ะ ปูมองหน้าเขา แล้ว ไม่ตอนนี้ขนเขาเข้าจมูกอยู่ กุ๊กกี้ บอกว่าอย่าสลัดขนเข้าจมูก อะไรนะ อ๋อ ขอโทษครับ ผิดเอง เพราะว่าเอาจมูกไปซุกเขาเอง เมื่อกี้เขาน่ารักค่ะ เป็นเด็กดี เหมือนปูไง เขาก็เป็นเด็กดีน่ารัก ก็คงประมาณแล้วแบบคนดูคงงว่าอีนี่พูด อุ๊ย ขอโทษค่ะ คนคนนี้พูดกับตุ๊กตาได้ด้วย พูดกับตุ๊กตา แอบมาก จะแอบไปถึงไหน ขอแบบว่าอย่างอื่นได้ไหม ก็ประมาณว่าทำไมปูถึงพูดกับตุ๊กตาได้ ปูก็ติงตองเนาะ เฮ้ย ดูเทปมันตั้งหลายเทปแล้วอะ ยังไม่รู้อีกเหรอ ว่าปูอะติงตอง ถ้าคุณไม่รู้คุณแปลกแล้ว มาอีกแล้วเพลงนี้ กุ๊กกี้ครับ ก็เดี๋ยวเทปยาวอ่ะ เวลาอัดขึ้น YouTube อ่ะ แล้วมันจะช้า ต้องรีบตัดเทปก่อน เดี๋ยวปูไปเรียนแล้วด้วย เดี๋ยวไปสาย ไม่ใช่สิ ไปสายแน่นอน อยากไปยิงปืนจังเลยวันเนี้ย อุตส่าห์มีคนโทรชวนละ ไม่ใช่สิ ไม่โทรชวน โทรบอกแล้วแต่ไม่ชวน นั่งงอนที่สุดใช่ไหม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวคราวหน้า คงมีคนโทรชวนเองอะแหละ แล้วถ้าปูไปยิงปืนอะไปกับปูไหม ปูชอบยิงปืน ชอบยิงปืนแต่ไม่เก่ง สอนปูไหมคะ บ๊ายบายก่อนนะ กุ๊กกี้บ๊ายบายสิลูก อึ๊บ
รักเพราะว่าไม่จนมีสตางค์ให้จ่ายรักแท้ต้องทำอะไรต้องเดินหากัน
บ๊ายบายค่ะ
ซึ่งกันและกันไม่สนใจ